เปิดร้านให้ขึ้นมา
นั่งกอดเพื่อนแล้วล่ะพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วนั่งแต่ในห้องน้ำนะมาเมื่อสิเธอ
อืม สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีอีกรอบเนาะ
ฮะ
มาดีหมูกล่องว่ะ
มาเลยไปน้องสองไปปะ
มาดีก่อน
นายกินเป็นลูกเกดได้นะ
ไปดีพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดี
เมื่อนั่งนอนดู
สบายดี
โดย
สบายดีลูกสบายดี
สบายดีลูก
ไปเลยไปเลย
สบายดี
ไปดี
เจ้าอยู่บ้านไหนลูก
สบายดี
ฮะ
อาย
อยู่บ้านนายุ่งบ่ลูก
ปัจจุบันนายุงมานี่
เอ้า
เป็นเด็กนายุง
เด็กนายุ่งมาอยู่นาโงงวะนี่คืนหนึ่ง
เดือนโมงคืนหนึ่ง
เขาจ่อยไปเป็นเด็กนายุ่งจะคืน หาเอา
หาบ่ มันจอย
หา
มือ
ครับ แม้ว่าสองสิบกว่า
โอ้ เป็นสองสิบ
เออ
ไก่
หาหาวันนี่แหละ
หาคืนนี่
อะไรมันอย่างบ่ไอ้
หาคืนนี่
อ๋อมันละเอียดน้อยอ่ะ
เอา
มาก่อน
โดยกินแล้วแม่
สินอนขอรอเอา
ออก
นอนกันนอน
เอ้ย
อืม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 
มามาแก
เป็นคนอย่าอายคนนี้
ได้อยู่กับหลานหน่อยยาย
เปิดกันกันเด้อ
อะไรพี่น้อง
ขึ้นแอมแอไฮ
แน่มาด้วย เขาเขียนจอ
หน้าตามไปน้อง
เพิ่งไงเพิ่ง มือลงหน่อย
ดำหน้า
เออ
ดำหน้า
ดำ
ดำกันดำหน้ากับดำน้องในหนาดำเหมือน
หน้าขาว
เออ
ขาแล้วหนูยังบาน
หักเฮาอ่ะเฮาอ่ะเพิ่นอ้วนขึ้นได
ว่าแต่
เออ
เออจ่อย
อัน
เออ
หน้าเจ้านั่นเล็กสอบเลย
พี่การจะว่ามันมองงามได้ชิบช่องสอบ
โอ้ยคือ
ว่าดำเมืองปีนี้มันจะงามอะไรนะ
เออ ดำมันก็สิได้หลายอยู่ดำได้หลายกว่าหวานอยู่แล้ว
บางคนเขาก็ดำดำเขาก็ได้สามสิบปลาย
มันให้ใหญ่
อืม
ให้ใหญ่
เออ
สามสามสิบปลายเขาเห็นแต่นั่นก็คันมันงามเลยเหรอ สี่สิบก็แล้วคันงาม
สี่สิบสองบ่เออ
อืมปีแล้วนี่มันว่านมันระบดได้ได้เรื่องวานปลาง่วงเขายำ
อืม เออ
เขาปล่อยงวแต่ช่วงวานมาเลย เพราะว่าพังเมืองปีนี้ที่ได้ร้านได้แล้วยังวะ
พวกกระชิตกเนาะชิ
คะแนนบ่หลายปีหน้าวานนี้
โอ้ยอ้วนเลยนะมอน <laughs> คืออ้วนเนี่ย นมคนใหญ่เลย <laughs>
หมอทางหลังเลยจอยโอ้ยบ่แบ่งน้องแท้
หมอนี่มันจ่อยหมอนี่มัน
ให้แบ่งคนน้องจะตึง
มอแลนน้ำตัวเต้นเต้นเต้น
อืม บ่ว่าจักปีแล้ววันเจ้าบ่ฮู้
บอกเลยมันมันหาปีแล้วบ่นี่
กว่าแล้วหาเขาวะ
ปีแล้วบ่ยะ
เจ็ดปี
ประมาณเจ็ดปีเนาะประมาณแหละ
เจ็ดแล้ว
นี่นี่
เจ็ดปี
เจ็บนี่ฮอด
ผมเลยยาวเราก็บ่ตัดพอ
ฮอดที่เจ็บ
ถ้าทำไปตัดอยู่เหรอเอาไปตัดไปตัด
อืม
เอ๊ะ
skinhead เราทำไม
เอ๊ะตัดความได้ในมือนี่
หัวใหญ่
ตัดผมบ่
อืม
มื้อนี้วันหยังวะ
อืม
พฤหัสอืม
อ่าเป็นยัง
เออเดี๋ยวพาไปเนาะ
ตัดตัดมือน่ะก็ได้อืม
บ่แล้ววันพุธเขาบ่ให้ตัด
อ่าทำไมนะ
เขาขะลำวันพุธ
ว่ายังมือนี่
พุธบ่ให้ตัดพฤหัสบ่ให้แท้เขาเจ้าวะ
ว่ายังมือนี่
มื้อนี้วันพฤหัส
นะตัดได้
อืม
นี่นะ
โมเลเทนมาตัดซื่อๆหน่อยอ่ะ
อืม
อืมตัดได้ไปแล้ว
มัน
เบิดแท้ตัดซื่อ
แพ้บ่ตัดบ่
โตแล้วท
เอาสิไปสิไป
ำบ่ตัดทรงยังโต
เบิ่งเจ้าผมมันก็ไปว่าร้านพยาดำไปเสียทรงเด้อ
เสื้อนี่งอกกันเลยนี่กันนะ <laughs> แม่นบ่แม่เออ เสื้อเดียวกับเสื้อเดียวกับเสื้อเฮาเลยนะ
เรื่องเดียวกันบ่
เออ
บ้านห้าพ้นแห้งบ่ท่านไหนแห้งแห้ง
ของผอมันนี่ของผอมันนะ
อืม
เอาไป
พ่อมึงทำหน่อยแหละ
อืม
เสื้อเดียวกัน
แม่เฒ่ามัน
ไปถามมันบ่เออ
แม่เขามันก็พร้อมมาเดียวกันบ่
เออ
อันนี้ก็ว่าอะไรก็อันกัน
กันเดียวกันหั้นแหล้ว
เออก็พอบอกบัตรพอบอกอันนี้แม่
เออ
มันคือเราผม
พอพอลุงลุงบัดกับเอ่อแม่เนาะกันเดียวกันแหละ
อันเดียวกันนั่นพอแม่เรามันอยู่ทั้งแม่มันอยู่ทั้ง
บัดนี้แล้วเบิดแล้วเว้ยบัดนี้คักนะ
แล้วหมดแล้ว
เออ
กำลังสีให้พี่น้องจะให้เติมจะให้ใหญ่
อย่าหาหายทั้งในบ้านในบ้านหลังนั้นก็ถึงก็งามแล้วในบ้าน
เราได้ถ่ายคลิปไว้อยู่บ่ได้
ถ่ายหรือได้ถ่าย
อืม
อ่า
มันถ่ายยังนะ
ถ่ายตอนกินข้าวก็ได้หน่อยหนึ่ง
ถึงขับไปไปถ่าย
โอ้ย
และยังเวลาถ่าย
โอ้ยจะถ่ายไว้ประมาณสิบนาทีก็ได้ เอฟ ซี ถามหาว่าว่าโตน่ะไปใส่ถามหาโทรมากก็โทรแชทมากก็แชทคอมเมนต์มาน่ะหลายโพด
เมื่อ เมื่อโทรโทรหาเอ็นเมื่อเอ็นรับอืม
เออ
เมื่อทั้ง
แต่เช้าก็เห็นเบิ่งแต่เดือผู้เบิ่งคลิปยังเจอำมาลาก็กินไปดิพี่น้องเดี๋ยวเจอำมาลากินฉันแก่แก่
มันเวลาถ่ายไปแล้วไงครับคุณดำน้ำ
ใครโทรมาเขาเบิ่งอะไรของเบิ่งเป็นเบิ่งคลิปแต่
แล้วก็เอาลาน
อืม
สาวคน
อ๋อ
อยู่กันจะคนเถอะอยู่เพื่อนนะ
ว่านะ
เออ
อยู่สามคนแม่ลูกคน
สามคนไม่ลูกว่ะเออแต่ลูกตัวน้อยๆนี้เออ
เออ เออ
อืม
คือหายเก่งว่าเหมือนเด้อเด้อ
ดื้อบ่
อ่า
ให้อยู่ลงเขาไปค่ะ
ลงไปผู้บ่ได้อัน
ฮะ
ผู้ชายเนี่ยบ่ บ่ได้บ่ ฮะ
มันจะไปใช้อยู่ในเพื่อนอยู่
แต่ว่ามันบัดนะมันถี่ไปหน่อย หักมวนอยู่
เคลื่อนที่
อืม
อืม
มันไปได้มามันก็ยิบหอมมันก็นอน
บ่
แปลแปลทางเนี่ย
มันจะไปทางไหน
ทางทางแดง
ยันว่าเนาะไปแบบแอบไปซอยไปส่องซอยผู้บ่าวข้างๆนำหน้า
ผมนึง
บ่มีบ่
มือลูกลาดไปแล้ว
มีลูกหลาน
ลูกหลานกับผมบ่าวกันได้ไหม
เออ <laughs>
ลูกลานอ่าทาง
ทางนี้ก็หน้าเขายังหลายได้มีบอลค้างหน้าเจอัมบาลายังหน้าใครยังบ่เอาไป
หน้าเขาโจะก็ยังเออหน้าเขาโจะแล้วอะไรมื้อวานนี้
อืมต่อไป ไปสามถงได้
ทางทางนี้ก็ยังฟังทางนี้ก็ยังหาน้ำไม่กี่แหงมาเลย
เขาอั่นบ่เห็นดอกเขาว่ะปีนี้
เขาก็ได้พูดด้วยค่ะ
เขาไถหุดบ่
อืม
อือ ได้พูดด้วย
เออ ปีแล้วนี่เขาหว่านเลยปีแล้วนี่
อืมเขาว่า
อืมแต่ปีนี้
มันงามนะหวานนะเห็นบอกเขาหวานในอันทางไปบรรณงคือนะ
เขาจ้างอะได้
มันงอดมันแงกงอกแล้วหวานนะ
เขาหน้าบ้านเขาคืองามตายแคมทาง
บริเกี่ยว
ว้าย
บอกเขาหวานก่อนนะงาม
อันนั้นทางบ้านอันนั้นงาม บ้านทางไปบ้านใหม่น้องหวานนะ ทางไปทางไหน
เขาว่าคืมในนั้นบอก
เออฟ้างามนี่เขา
เขาจะหวานถึกรักเขาจะเขาจะบอกสูตรนะ เดือนหาวันที่หนึ่งเราให้หวานโลดเขานะ
แคมทางงามขับปะยังอืม
งาม คือเขาอันเอาต่อยนะบานคืมนะเขาจะบดำจะคือ
จัดก็ขับ
จะมีแตะวาน สามสิบสองคูณให้นะเขาจะหวานนะเขาเขาจะโขมันนะ
เอื้อยเพิ่นมานอนอยู่นำ แม่นำสาวจ่อยเพิ่นคืนหนึ่งเนาะพี่น้อง
นอนมันในลง
มื้ออื่นจั่งสิเมื่อนะ
แล่นปลาเติมปลาเติม
เราอะ
อืม
เราขี่รถจักรมา
อ่ะ
ถ้าบักนี้แล้วก่อนสุนัขประหลาด
สับไป
ไผขับมาเมื่อเช้านี่ เอื้อยบ่
อืม
อ่า
เออคุณชื่อบ่ครับ ฮะ
บ่
ยันล้มบ่
บ่ยาก
ทางก็เปื้อนแห้งเลยนะ
เปื้อนทางนะ
เพราะมันลื่น้
โอ
มัน
เอา
คือมัน
ลื่น
ขาค่ำมาเลย ยังว่าย่านข้ามบอยลมมันดิ้นที่แห้งก่อน
ซื้อหยังเอ่ย
ซื้อมันบักโชคแต่ก็ห้องแต่บักลุยบักลุย
โชค
นะ
เออบักโชคใช่
ลุยโชคว่ะ
เขาบอกห้องนี้เถื่อโชคแต่ว่าน้ำอันในบ้านมันบักโชคใช้แต่ห้องแต่บักลุยบักลุย
ที่ชอบนะ
อืม
เคาะไส้นะ
โชคชัยแน่น ลูกจันเขียวผู้หนึ่ง
อืม
ในบ้านเฮานี่มีลูกจันเขียวแล้วชื่อโชคชัย ลูกไอ้เขียวเด้อ
อืม อืมมักมักผู้ระดับนะ
อืม
ดำดำ
มันบ่หลายปีแล้วพ่อลูกแต่เดียว
อืมหลายปีแล้ว สิบ
สิบปลายแล้วไปอ่ะ
สิบเอ็ดมั้ง
อืม กับแม่กับวันยืนอยู่น้ำนะ
อืม
อุ้ยลุยว่ามาอุ้ยลุยนี่
แซ่บนะ พวกนี้
เราไปอยู่ไหนได้ ได้ ไปอยู่นาจารย์ไหนได้ไอ้เขียว
ไปอยู่พุ่นละ
เออ
อ๋อ
อยู่นาจารย์แล้ว แต่เมียแล้ว
ไปอยู่บ่วะ
เอาไปนำ ลูกไปอยู่นำ
อืม
ให้เฒ่ากับบ่เลี้ยงเอาบ่
มันบ่อยู่เนาะ
ไปอยู่กับว่านั่นน่ะ ติดคอ
แซ่บบ่
ไปอยู่ยังกันดียังนุ่มไม่นากันเลยมันใหญ่แห้งแล้ว
ได้ข้าวโพดฝักหนึ่งพี่น้อง
ข้าวเจ้าพี่น้อง
ลุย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 
ข้ามาแต่ของ
อันนี้น้ำมันของ
เนี่ย
อืม
แต่ดอนดอนดอนถนน
มาแต่ของ
ม่วนอยู่ให้ไปอยู่
ขมวนอยู่พี่น้อง
ม่วนอยู่บ่
มวนอยู่
ม่วนได้ไดม่วนอยู่
นอนเบิดมื้อวานเนี่ยม่วนอยู่
<laughs> เมื่อวาน
งักน้ำหมดมือ
เมื่อวานนอนมืดมือเมื่อวาน ขากแล้วเนาะสบายแล้วเนาะนอนมืด
อืม เพิ่นเขาก็ ผู้ไปแล้วก็มี
อืม
อุ้ยลุยปุ้ย
มันก็นอนหน้าบ่
หึ
นอนหน้าบ่
เขาอีนั่งนะ
อืม
เออเขาอีนั่งนอนนา นอนอยู่เทียงไหมให้นอนนา
อืม
ตอนนั้นผมดังแล้วเนาะ
นอนนั่งสมดังแล้ว
เออ
จอบทำไมจอบสิว่า น้ำผมดังบ่บ่ดังขวบมันเนาะ
ซิงก็นอนนา
โอ้
สามคนนอนนา
คือแล้วก็ คือบริใหญ่เป็นเตียงอ่ะ
ซิงมันเอาเตียงไปเห็ดแล้วก็อ้อมทั้งหลางนำ
ใช้หน้าอยู่วางได้หน้า
อืม
ว่างถำพู้น
อ๋อ
ขาวว่างถำไปก็แม่นรถนา
ห้อง
ต้องทำ มีถามมีสามมีใส่กับไปเลยเลยนักมันเกิด ห้ากระดาษระเบิดเลย
จะคิดบ่แล้วบ่
ทิศหนึ่งนาทีแล้ว
เคยเขาบ่ดำซอยเบิร์น
เนาะ ก็ใช่เนาะสาม
กลางเว้นน่ะแดดกลางคืนน่ะฝนตก <laughs> บ้าเมื่อคืนฝนตกแห้งนี่แหละ
งามในคันเขานั่นนี่
แห้ง
เออ
อันคืนตกยังเว้นมาละแดด
แล้วหมูวันนี้
เมื่อคืนจะเจ้าบ่ย้านบ่ฝนตก
บ่มันลมแห้งแล้วคืน
นอนเซย <laughs>
นอนเฉยปัดหูมือมาราคาไปทีนี้
หมูวันยัง
อยากออกมาอยู่เมื่อคืนแต่ฝนบ่เซาจักเทื่อ
อืม
จนดึกว่าสิออกมาเบิ่งเจ้าอยู่
เจ้า
มันล้มก่อนจะพ้นเอาใครอยู่คืน
เออ มื้ออื่นว่าสิมาแต่เช้าวะ
อืม ไม่ร่างกาย
โอ้ยห้าจะคอมเอาไว้
สิไปสิไปแล้ว
น่าจะดีดีแล้วก็
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาสาวจ่อยไปตัดผมอีกอยู่ ขอบคุณหลายๆเนาะสมองสมบัติเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อ
บายดี
สบายดี
ลูกต้องเงินมาใหม่ห้าคนไปตัดผม
สบายดีบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ถ้าสิจะไปตัดถ้าไปตัดผม
อายลูก
บ๊ายบายเด้อ
บาย
บ๊ายบาย
<laughs> ยังอายอาย
อาย
ยังคืน
บ่เห็นคนร้ายอายนี่หมดเลย
อืม